ไหนไหนไหน อันนี้เหรอ ไหนอะกล้องไปทางนู้น
กล้องมุมตรงไหนก็ตรงนั้น
โอ้โหทั่วถึงจริงๆฮะ
ไม่เห็นเลย
ต้องขอบคุณ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ Sparking จริงๆที่จัดงานดีๆแบบนี้ขึ้นมาให้ด้อมใจฟูของเราชาวใจฟูทุกคนได้มาเจอ คัลแลนและพี่จองในงานงานนี้นะฮะอย่างที่เขาทั้งสองคนบอกแล้วว่าเขาไม่ค่อยได้มีโอกาสได้มาออกงานสักเท่าไหร่นะฮะ และจะได้เจอเขาก็ยากเหลือเกินครับเพราะว่าเขาเดินทางเพื่อจะเก็บคลิปดีๆนะฮะ มาฝากแฟนๆกันในช่อง YouTube นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้มาแล้วกล้องทุกกล้อง โทรศัพท์ทุกเครื่องนะวันนี้ไม่มีใครถ่ายนะฮะ สปาร์คใจฟูกันทั้งสยามเลย